น่าเดานะที่ช่วยจอแดน หลังรถตู้
รู้ได้ไง
หุยไลฟ์แอคหลักเหรอ
ใช่แล้วคร
ไลฟ์เหรัอ
บ ใช่แล้ว
สุดหล่ออยู่ทางีนี้
สวัสด
เฮ้ยอ๋อนึกว่าซิลหาย
โอ้ยสวัสดีพี่ไอซ์สวัสดีครับ ใช่วันนี้ <laughs> หัวเราะอะไรกัน วันนี้พักเที่ยงไงก็เลยแบบ ว่างแล้วก็มาไลฟ์เพราะว่าวันเกิดไม่ได้ไลฟ์ใช่
อยู่ด้วยกันอยู่
เออ ใช่เพราะว่าวันนี้แบบวันหลังวันเกิดเราก็เลยมาไลฟ์ให้ทุกคน
ตามกินนะ
สวัสดีพี่โชกุนนะ
อยู่ไหม ไอ้กัน
โอ๊ย
ฮะ
กินไหม
คือว่าตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนครับคือแบบเราเป็นคนดีตั้งใจเรียนอยู่แล้วว่าใช่ไหมหาเพื่อนๆกีตาร์ตั้งใจเรียนเนาะ กีตาร์ตั้งใจเรียนอยู่แล้วเพื่อนๆก็บอก
นั่งเห็นนั่งกินมะม่วงอยู่
<laughs> เขาให้กิน ในห้อง ตั้งใจเรียนนะขอบคุณครับ
แล้วเพื่อนอยู่ไหนวะ
Happy Birthday นะกีตาร์ thank you thank you นะครับ
นี่
thank you ทุกคนนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปเถอะ
ฝากรำคาญมัน
<laughs> คือว่าห้องเราก็คือแบบ สนุกสนานนะ เวลาพักเหรอคะใช่แล้วครับ แม่มีของขวัญที่แฟนคลับฝากมาให้นะคะขอบคุณนะครับโอ้ยแม่เก็บไว้ให้เหรอขอบคุณนะครับ
เราเป็น
พี่พีมสวัสดีวันนี้พี่พีมเข้ามาหรือเปล่าอ่ะ ด้าโซคิวเห็นไหม
ฮะ
ไม่วันนี้คือเมื่อวานนะว่าจะไปถ่ายรูป photo booth ตัวเองแต่ว่าคือไม่ค่อยเช็คสถานที่เท่าไหร่แล้วมันก็ไม่เป็นไรเลย แล้วตึกก็ปิดก็เลยขึ้นชั้น30อะไรไม่ได้เลยก็เลยแบบเออช่างมันเถอะ อ๋อพี่พิมไม่ได้ไปมอเหรอ
วันนี้ไม่ถ่ายไปเนี่ย
เออวันนี้ว่าจะไปถ่าย photo booth ถ้าใครว่างก็เจอกันได้นะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาเปิดให้ถ่ายหรือเปล่าเพราะเห็นเขาซ่อมอะไรก็ไม่รู้ข้างล่างตึกก็ไม่รู้เหมือนกันไหม สวัสดีนะครับทุกคน อุ้ยสวัสดีพี่หลุยครับสวัสดีครับ น้องข้างบ้านสวยมากขอไอจีหน่อย น้องค่ะคนนี้หรือคนนี้น้องข้างบ้าน
น้องข้างบ้านคนนี้สวยมาก
อ่าใช่จริงๆอ่ะเป็นดาราใช่ไหมการบอกเขาไปดีเราเป็นดารา ดาราอะไร <laughs>
ไม่เอา
Happy Birthday นะจ๊ะน้องขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณครับ
ไม่เมื่อไหร่เพื่อนจะมาวะ
ใคร
เพื่อนเสร็จแล้วจะมาหรือเปล่า
คือใครวะ
น่ารักอะน้องกีตาร์เอออยากจะบอกว่าเมื่อกี้เพื่อนเอาของขวัญมาให้ด้วยพี่รหัสเอาของขวัญมาให้
มีเพื่อนมาเรียนนี่ด้วยเหรอ
น่ารักมากเลยอ่ะ
มีเพื่อนมาเรียนนี่ด้วยเหรอ
ไม่น่าตาเปิดล็อบบี้ปิด
จอดอ
จริงเหรอ
แล้วเพื่อนมาเรียนนี่ด้วยเหรอ
ล็อบบี้ปิดแล้วกีตาร์จะทำไงดีล่ะเนี่ย
ไม่ได้อยู่แต่ว่าเพื่อนมาทำหน้า
โอ้ถ่าย photo booth เลยทุกคนไม่เป็นไรนะไว้ปีหน้า คุณอยู่โรงเรียนหรือเปล่าใช่แล้ว but ตอนนี้กำลังเบรกอยู่นะซินเจ้ากีตาร์ซินเจ้านะครับทุกคน คิดถึงทุกคนมากเลยอ่ะอยากมาไลฟ์บ่อยๆเด่
นี
้
และทุก10 วิ
<laughs>
เดี๋ยวอีก10 วิขึ้นต่อ
เดี๋ยวขึ้นต่อ
น้องข้างบ้านแม่อยากเจอ
น้องข้างบ้านแปลว่าอะไร
อุ๊ยเราข้างว่าไม่อยากเจอ
น้องข้างบ้านคือใครคือกันปะ น้องข้างบ้าน
น้องข้างบ้าน
น้องข้าง
อ๋อ
นี่หนังเขากำลังเข้าโรงนะไวเป้
เอ้ยต้องไปดูต้องไปดูต้องไปดู เออเออเจ็บไหมเนี่ย
ใช่แล้ว เจ็บจริง
เราได้7 คำติดลิขสิทธิ์เงียบ
คิด
พิตาชิโอ
คิดถึงจังจาก มอมิวคือใคร อ๋อเพื่อน
เดี๋ยวช็อตฟิล
มั้ง
มั้ง
น้องมีผู้จัดการยังคะ บอกสิ
น้องเป็นผู้จัดการยังคะ
น้องมีผู้จัดการยังคะ
ไม่ ไม่
น้องยังไม่มีผู้จัดการนะครับ กีตาร์คิว thank you นะครับ
ไม่
คือจริงๆอ่ะ วันนี้เราก็ อยากมาพูดคุยกับทุกคนไงคิดถึงก็เลยเข้ามาไลฟ์ด้วยกันเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์คือเมื่อวานอ่ะตอนแรกว่าจะไลฟ์ตอนแบบไปกินข้าวอะไรเงี้ยแต่ว่าพอดีว่าคุณแม่ป่วยพอดีคุณแม่ไม่สบายเป็นแบบเป็นไข้เป็นหวัดอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบกลับบ้านก่อนดีกว่าก็เลยไม่ได้มาไลฟ์ให้ทุกคนดูฉันเพิ่งไปโรงเรียนและฉันเห็นคุณมีชีวิตอยู่ <laughs> มีชีวิตอยู่นะครับ
ไลฟ์หรือเปล่า
เดี๋ยวสาว กีตาร์ฝากนัดน้องหน่อยค่ะ
อะไรนะ
นัดอะไร
นัดน้อง
ฝากนัดน้องหน่อย เป็นดารากัน ทำไม
โดนหัว
คุณยังมีชีวิตอยู่ไหมคะ
ยังมีชีวิตอยู่นะ ฮัลโหลกีตาร์นะ Hi
อืม
อุ้ยสวัสดีลิง
ฮะ
ไม่ไฟสวัสดีเพื่อน
โอ้ยเจ็บโอ้ย
ทำไมพูดเสียงดังจังกันเราเป็น
ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีพาว
ฉันยังเห็นคุณมีชีวิตอยู่
ฮัลโหลน้องฮัลโหลพี่ฮัลโหลสวัสดีครับ
จะชีวิต กิน เค้กปะ
My God thank you. Did you eat cake? Yes.
Yes.
สินเจ้า
Yes. I
Xin chào.
กีตาร์น่ารัก วันนี้กีตาร์รู้สึกอย่างไร รู้สึกอย่างไรดี
รู้สึก happy
มีความสุข happy คุณเรีย
คุณเรียนกีตาร์
น
กีตาร์
จากที่ไหน
จากที่ไหน
ไหน
คุณเรียนกีตาร์จากที่ไหน เขาหมายถึงเราเรียนจากที่ไหนหรือเปล่า เรียนที่สาธิตมสวนะครับ
ชื่อเต็มเต็มชื่อเต็มเต็ม
โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยม
น้องกีตาร์คุณเป็นประเภทของฉัน
ไม่ มันแกล้งเพื่อน Are you at school? Yes. กุย กุย
อุ๊ยหรือเปล่า
อ๋อฉันกำลังเรียนอยู่
กุย ก็นี่ไง GUI ไงกุ้ย
อ๋อ กุย อ๋ออ๋อเข้าใจละกุยค่ะ
กุยท่า
กำลังถ่ายทอดสดและฉันกำลังนั่งดูคุณอยู่ ไม่ดีนะ เราต้องไปเรียน ถ้าตอนพักเราค่อยมาคุยกัน สวัสดีบ๊ายบายเอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไรล่ะ กินข้าวยังคะน้องกี กินแล้ว น้องกีอะไรล่ะ น้องกีตาร์นะครับพูดชื่อเต็มๆด้วย
น้องกี
Happy Birthday นะ ขอบคุณนะครับ
ตั้งใจเลยนะคะน้องกีตาร์เดี๋ยวจะฟ้องครู
เดี๋ยวจะฟ้องครูไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้พักอยู่
คุณและเพื่อนของคุณน่ารักมาก
คุณและเพื่อนของคุณน่ารักมากอุ้ย
ไอ้นี่ทักทายทุกคน
นี่คนนี้นะ เนี่ยสองคนนี้นะ
ฮะ
เป็นเพื่อนที่นิสัยดี
กีตาร์มากินชีโต๊ดมากีตาร์
ใครนะ
ฉันเจอรูปกีตาร์ตอนเรา 5 เดือน
ฉันเจอรูปกีตาร์ตอนอายุ 5เดือน
และรูปบัตรนักศึกษาของเขาเท่มาก
อ๋อ จริงเหรอ ขอบคุณนะครับ ตลกเกินชีวิตกีตาร์น่ารักจังครับผมนะครับ ใช่ ตอนนี้คือ
ฉันกำลังจ้องคุณอยู่จากไลฟ์ของเพื่อนของคุณ
ฮะทักหามึงเหรอ
หืม
ไม่ใช่เพื่อน
อ๋อ คืออยากจะบอกว่า วันนี้ก็เป็นวันแรกที่อายุ 16 ปีใช่ไหม ก็มีความสุขมากๆ แล้วก็รู้สึกยังไม่ชินเท่าไหร่ เพราะว่าอายุ 16 ปี
ไม่เป็นไรอยู่กับเพื่อนก็ได
จากอายุ 15 มันก็แบบตกใจอ้ยู่นิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
ใส่ว่าสีบอที่
ใช่ไหม
ฮะลืมไปว่า
ใส่
พูดจาน่ารักจังเลย ขอบคุณนะ
ใส่
กีตาร์น่ารักจังเลยขอบคุณนะครับ
มันตัดกูตามตั้งแต่ตัดผมตอนนั้นอะกูเคยเห็นมันแบบมันตัดผมตอนนั้นแล้วมันก็คบกับผู้ชาย มันไม่เป็นทอม
อ่า คนเข้าร่วมทุกคนกินข้าวเที่ยงกันยังกีตาร์กินแล้วเอ้ยกีตาร์
ติดกีตาร์ยัง
กีตาร์ไม่กิน
กีตาร์กินข้าวเช้าแต่ว่าวันนี้กีตาร์ว่าจะไม่กินเพราะว่าแบบ กินข้าวไปแบบตอนแบบตอนในคาบเรียนไปเยอะ <laughs> วันนี้ขนมเยอะนะมีหลายอย่างเลย ทำไมอ่ะ
ตกใจเลยโต๊ะกีตาร์แม่งมีแต่ของกิน
แล้วมีอยู่โต๊ะเดียวด้วยมึงดูดิ
เออมีตอนเนี้ย หยิบมะม่วงขึ้นมาแม่งมีน้ำจิ้ม
ไปชวนคุณนั่งกินนะเนี่ยไอ้บ๊วยเนี่ย
อย่าแฉเขาสิ
นิ้วกูแดงหมดละ
เดี๋ยวกูโดนหมดนะ สวัสดีพี่ตูนครับสวัสดีเฮ้ยสวัสดีพี่ตูนไว้ไปกินข้าวมันไก่อยากกินอ่ะ เสียงขำอร่อยค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะกีตาร์ฉันรักกีตาร์ตลอดไปกีตาร์ก็รักนะ หัวเราะอะไรอ่ะ
น่ารักไง
น่ารักเห็นไหมล่ะ ขอจีสาวได้ไหม ได้ไหมล่ะ ขอจีสาวคนนี้ได้ไหม
นี่สาว
คือคนเนี้ย
เอ้ย
อะไรนะ ไม่เหมือน บ้าไม่เป็นไร
ถืออย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อ่ะเดี๋ยวใครถ้ารอ อะไรดี ไม่รอคนครบ40เดี๋ยวเอาให้
รอคนครบ40
ที่36ลดลงเรื่อยๆเลย
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฉันมาก
ฉันตึงมาก
ซินจาวไฮ
กีตาร์มีเพื่อนเป็น
ทอมรอไหมอยากเห็นไม่มีเป็นผู้หญิง
อ่ะนี่
หน้าเหมือนเจ้าขาไหมบีมดูสิ
เป็นผู้หญิงเฉยๆ
คือมีเพื่อนที่เชียงใหม่นะเหมือนกับ
เป็น
ฮาริสมาก
โตเติ้ล
ลิสโตเตอร์
กีตาร์หันมาเลย หันกล้องมาหันกล้อง
โอ้ยจะมาโชว์อะไรเนี่ยตลกนะ สวัสดีคุณพูดภาษาเวียดนามได้ไหม Xin chào dễ thương หนองงอนอะไรประมาณนี้ครับลิทวิต กีตาร์โพสท่าให้ผู้หญิงถ่ายรูปได้ไหม อะไรอ่ะ
อ่ะถือโพสท่า
ให้ผู้หญิงถ่ายรูป
สวัสดีครับสวัสดีผู้หญิงสวย โอ้ยวันนี้งอนเลยนะมีแต่คนชมกัน
สวัสดี
ไม่ชมกันบ้างเลย
อะไรเนี่ย
Xin chào อนันดาสวัสดี น่ารักมาก
จำหน้าไอจีได้ทุกคนเลยเหรอ
จำได้สิเพื่อนไงแฟนคลับก็จำได้
นี่
แน่นอนเรามัน จำเก่งจนไม่เคยลืมเธออยู่แล้ว
หล่อเท่า
หล่อเท่ากีตาร์ไหมนะ
นี
อ๋อ
่
ไอ้ ไม่เท่าหรอกกีตาร์หล่อที่สุดแล้ว
โอ้ยหล่อหล่อ
ใจ
เนี่ยทุกคนว่าแบบการควรไปอยู่นะเป็นดา
ใช่ไหม
รานะ
มันได้อ่ะ
เออ อลิสไปประกวดที่ฟิลิปปินส์วะ ที่ส่งให้มึงดูอะ
เอาก็เราไม่ประกวดแล้วเนาะ What's your favorite? Oh, what's your friend Instagram?
เดี๋ยวเปิดให้ดู Your Friend Instagram อะ
แล้วก็ถือแล้วก็เดินล่องเดินลอยเดินเขย่า
มาเที่ยวเชียงใหม่อีกไหมคิดถึงเดี๋ยวไป นี่ผู้ติดตามเพื่อนผมนะมี 14,000 คนแต่ว่าลง2โพสต์โอ้ยเป็นไปได้ยังไงครับเพื่อนๆ <laughs> ทำไมหัวเราะอะไรอ่ะ
หนูจะลบทุกโพสละ
กีตาร์พูดภาษาเวียดนามได้ดีขึ้นมากทุกวัน
จริงเหรอ กีตาร์พูดจีนหน่อย
大家好
大家好我是泰国人呢啊我是กีตาร์我叫กีตาร์เหรอ
หัวเจียว
ว่าอะไร 我叫กีตาร์จริงๆอ่ะการพูดเก่งกว่าอีก
ใช่
ใช่
แพนมาไม่
ใช่ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
มาถือ
ฉันต้องพูดแล้วกูก็ให้กำลังใจเธอ ฉันต้องพูด อันนี้มาอะไรด้วยกันก่อนสิฉันหา อยากแบบไลฟ์แบบร้องเพลงอ่ะ
เอาดิ
แต่ไม่มีคนเล่นอะไรเลยอ่ะ
เรียกพี่20มา
พี่สิเล่นกีตาร์เป็นใช่ไหม
เล่นไปเล่นไป
กีตาร์กรุณาพูดภาษาเวียดนาม ยังไม่เห็นมันเลย บายน้องนะ อยากแปะโทรศัพท์ไปตรงนี้เนาะเดี๋ยวไปแปะ
ไม่มีจุ๊บแล้วอ่ะ
มีแป๊บนึง
เดี๋ยวเอามา โอเครอกีตาร์เอาที่จุ๊บกีตาร์ก่อน รอกีตาร์เอาที่จุ๊บกีตาร์ก่อน รอกีตาร์ที่จุ๊บโทรศัพท์แป๊บนึง
ไม่อยู่แล้วคนนั้นอะ
คนไหนอ่ะ
อลิสมันชอบแซวนะทุกคนคือแบบวันนี้เปิดให้แบบ ทุกคนสามารถ
เอามานี่ก่อน
Q&A กันได้เลยนะครับ Q&A อ่ะเก่าปะ
เรียนกับกีตาร์
Q&A กับ
บายบายน้อง
บ๊ายบายน้องบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับพี่
ไม่เราก็อยู่กับกีตาร์นี่แหละไม่ได้ทำอะไรเธออยู่กับเพื่อนเลย
ปากแห้งนะใครอยากให้กีตาร์ปากไม่แห้งเนี่ยสามารถส่งลิปมันมาให้ได้ <laughs> คุณเล่นนะเดี๋ยวซื้อให้
มันได้จริงใช่ไหม What's your name
Love for เดี๋ยวปีหน้าตามไปเป็นรุ่นน้องที่เอกรัฐศาสตร์นะคะ โอ้ยจริงเหรอครับ รอนะเอกรัฐศาสตร์
น้องกีตาร์จะมีผลงานให้ติดตามไหม
ตาพูดว่าถิงถิงสวยมากเป็นภาษาจีนถิงถิงเหินเพียวเลี่ยง
เนี่ย
น้องกีตาร์จะมีผลงานให้ติดตามไหมก็อยากให้รอดูกันนะครับเพราะตอนนี้กีตาร์ก็ยังไม่รู้สงสัยเรื่องนี้น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์มากๆเพราะขนาดกีตาร์ก็ยังไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวกีตาร์ก็จะรู้พร้อมๆกับทุกคนนะครับกีตาร์สัญญาว่าถ้ากีตาร์รู้เมื่อไหร่เนี่ยทุกคนก็จะรู้เหมือนกันใช่
กีตาร์ remember
กีตาร์ remember กัญญาไหมคะ I remember you ครับพี่กัญญา ใบหน้าของคุณมีอะไรผิดปกติอันนี้หรอ แผ่นแปะสิวไงตรงนี้เป็นสิวก็เลยเอาดาวมาแปะ จริงๆมีหลายตรงแหละแต่ว่าฟิลเตอร์มันก็กลบไป
ซินจาว
ซินสาวนะทุกคน เหงาไหมทุกคนคือว่าวันนี้ก็แบบ
มันคืออะไรอ่ะ
คือเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะวันนี้แต่ว่าทุกคนสามารถพูดกับเราได้นะเราก็จะพยายามตอบ
คือขนมกาแฟปะ
กาแฟวัฟเฟิล
คือตอนแรกอะ
กาแฟ
พูดถึงได้ปะเนี่ย
อะไรนะ
คือตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่ากีตาร์กินเค้กอะไร
ก็ได้นะ เพลงอะไร
ก็เลยซื้อเค้กกาแฟให้
พี่หวัดดีเอ้ยพี่ไม่หวัดดีครับ อะไร
คือเค้กอะ
มันเป็นเค้กกาแฟเหรอ
ไม่มันคือเค้กช็อกมิ้นท์
อ๋อ
แต่คือตอนแรกอะไม่รู้ว่ากินเค้กอะไรได้บ้างแล้วก็ถามเจ้าขาเจ้าขาบอกว่าเจ้าขาก็ ตอนอยู่มงอะกีตาร์ก็ไม่ค่อยกินเค้กก็เลยไม่รู้กินเค้กอะไรก็ตอนไปซื้ออะก็เลยแบบเออเห็นช็อกมิ้นท์เห็นโปรไฟล์อะ กินช็อกมิ้นท์ใช่ปะ
อ๋อ อืม
ซื้อ กีตาร์พูดถึงบทบาทใน GMMTV 2025 ได้ไหม
ไม่รู้จะพูดอะไรสิเพราะว่า เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวรอดูในอนาคตเนาะ ใช่แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามไปพร้อมกับผมนี่แหละ เดี๋ยวถ้าผมรู้เมื่อไหร่ผมก็บอกได้ น้องกีตาร์คะคุณช่วยสอนภาษาจีนให้ฉันหน่อยได้ไหมโอ้โห ไม่ค่อยได้เลยอะครับ ฉันพูดภาษาไทยไม่ได้ ฉันเห็นว่า คุณทำได้ดีและเยี่ยมมากฉันใช้ Google แปลเพื่อสิ่งนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณมากแฟนคลับเราน่ารักกันมากเลย ที่ลงมาตอนที่สงสัยวันเกิดเธอเมื่อ วันนะสงสัยวันเกิดอีกรอบนะขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ที่แบบพยายามคุยกันใช่เพราะว่าน่ารักมากเลย
อืม
อืม แล้วทำไมใกล้ๆเสียฤทธิ์สำหรับใครที่สนใจนะครับน้องคนนี้นะครับ
น้องคนนี้นะครับ
ดูแลง่ายนะครับกินแค่ข้าวกับปลาทูใช่ไหมอลิส
อะไร wedding ใช่ชอบกินมาก Waiting for my baby to come to Hanoi.
ซินเจ้า
See you in Vietnam.
ฮานอย ซินเจ้าฮานอย
คุณจ้าฮานอย คนเรียนหรือเปล่า
Say hi for me baby Hi อยากได้วาร์ปมากพี่ทอม
พี่ทอม
อาจารย์ปอน อาจารย์ปอนตอนนี้เราพักอยู่นะยังไม่ได้เรียนอยากเจอกีตาร์
สวัสดีค่ะ อายุได้จำพี่ไม่ได้
เผื่อกีตาร์จำพี่ไม่ได้โอเค พี่เอิญเหรอครับ เดี๋ยวผมไป search ดู IG แป๊บนึงแต่ว่าอาจจะยังไม่คุยกับฟังกีตาร์กินข้าวยัง กินแล้ว yes เฮียตั้นสวัสดีครับ
ชอบอะ พี่จ้าจำ
กีตาร์ what your name
พี่ต้าจำน้องได้ไหมใครอะน้อง
จำได้ทักมาสิจำได้ Love you นะ
แต่มึง Can you say อะไรเนี่ย
Can you say ไม่แน่ใจอ่ะ I miss guitar so much. Thank you นะ I miss you too. Call me name.
If you come to Hanoi, maybe we will meet each other, so I really hope to see you there.
Call my name. เอาจริงๆเดี๋ยว50เราจะไปละ เพราะว่า
นี่ Happy
เดี๋ยวไปเคลียร์งาน
belated birthday
Happy birthday นะทุกคน Happy birthday นะกีตาร์ I miss guitar so much หัวเราะอะไรอะไร รู้ยังใครซึ่งตื้นนะ
ว่า เฮ้ยเครียดอะ
โบนัสไงที่เป็นเพื่อน
ฮาริมา
ฮาริมา อ๋อจำได้สิ ทำไมจำไม่ได้ล่ะ
ทำไมจำรหัสไม่ได้
น้องโบนัสอยู่เชียงใหม่นี่ อ้าวสวัสดีนี่ใครเนี่ยนีน่า
เอ้า นีน่านาราชา
นาราชา เมื่อกี้เห็นเจแปนด้วย
Looking forward to
สวัสดีเจแปน
อ๋อ
เคยถ่ายรูปกับเธอตอนเดือน6ละ
to
อ๋อ
Peter can you say
จำได้ครับ
I love you บันกุล
I love you ปัน
อืมนี่ไง
Can you say เอิ่ม นะเธอพี่ไปทำวิจัยละโอ้ยทำวิจัยสู้ๆนะครับพี่ขอบคุณนะครับที่มาแบบยังอุตส่าห์มาชมกันเพราะวิจัยมันยุ่งมากผมเข้าใจ สู้ๆเหลือเวลาอีก15วันจากวันเกิดกีตาร์จะถึงวันเกิดกันยาเร็วๆนี้กีตาร์จะอวยพรอะไรวันเกิดโอ้ Happy birthday to you นะคะพี่กัญญา I hope you happy and have a great year นะ on your birthday. Yeah. Can you say xin chào xin chào xin chào มือเราเป็นสีแดงอ่ะ ดูสิ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเรากินขนมอันนี้มือเราก็เลย
บวย กีตาร์ชอบกินบวยมากทุกคน
แต่กินเยอะไม่ดีนะอย่าบอกแม่นะแม่ไม่ให้กินบวย
บวย บวยแดงใน TikTok อ่ะคือกีตาร์ชอบอ่ะ
<laughs>
<laughs> คือบวยแดงอ่ะ
เยี่ยมวันดี
สวัสดีครับ คือหน้ากูไม่โอเคอุ้ย ได้ รอปริ้นนะ
เดือนหน้าวันเกิดพี่ละอวยพรให้ได้ไหมได้เลยพี่เอิญกีตาร์ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะครับเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ขอให้เรียนปังๆทำวิจัยได้แบบดีเยี่ยมไม่ต้องแก้ 2-3 รอบก็คือขอให้ผ่านรอบเดียวผ่านเลย
อะไรเมาอะไรกันอยู่ รู้หมดแหละมีตาหลัง มาตอมไปไหนอะ
ไม่รู้
มาตอมหาย
ใครเคยกินขนมมันนี้ไหมอร่อยนะ ของอลิสแต่ว่าเราแอบกินก่อน
มันคืออะไรยังไม่รู้เลยคืออยากกินที่แบบมันเป็นอีกรสชาติหนึ่ง ไลฟ์สด
มีใครอยากเห็นเพื่อนเราอีกคนไหม
เอ๊ะคนนี้น่ารักนะ หน้าตาน่ารัก
จริงแต่ว่าเขา ขี้อายนิดนึง
ใช่ คลี่อาย
Hello เวียดนาม
มึงเปิดให้เขาถามคำถามดิ
เปิดให้ถามคำถาม